สวัสดีค่ะทุกคน Fortnite Chapter สอง Season ที่ สี่ Challenge สัปดาห์ที่ สอง มาให้เราทำแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้จะต้องทำอะไรกันบ้าง ขอบคุณ donate จากน้องณัฐพรฤทธิเพชรอัมพรผ่านช่องทาง True Money ด้วยนะคะ เดี๋ยวทรายจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code ไว้นะคะ เผื่อว่าใครอยากจะสนับสนุนกันผ่านช่องทางนี้ก็แค่เอามือถือขึ้นมาสแกนก็ได้แล้วค่ะ Searches at Salty Springs จะต้องไปเปิดกล่องที่เมือง Salty Spring นะคะจำนวนทั้งหมด เจ็ด กล่องด้วยกัน เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ทางด้านซ้ายของเกาะกลางนะคะ ก็ปกติแล้วจะมีคนลงประมาณนึง แต่ว่าคราวนี้เห็นไหมคะ คนลงมาเปิดกล่องกันเต็มเลยสู้ๆนะคะ เจ็ด กล่องไม่จำเป็นต้องไปในตาเดียวกันค่ะ Eliminations at the Authority เราจะต้องฆ่าคนที่เมือง The Authority จำนวนทั้งหมด สาม คน โดยไม่จำเป็นจะต้องเป็นในตาเดียวกัน เมือง The Authority นะคะ ก็คือเจ้าเกาะกลางที่อยู่ใจกลางของแผนที่นั่นเอง มันเป็นเมืองที่มีน้ำล้อมรอบ ตอนนี้เนี่ยเมืองเหมือนกับว่ามันจะเป็นเมืองร้างๆไปแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีของเท่าไหร่ แล้วก็ทำให้ไม่ค่อยมีคน ดังนั้นก็ถ้าโชคร้ายอาจจะลงมาแล้วก็ไม่เจอใครก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนขยันใช่ไหมคะ ไปยิงคนจากเมืองไหนก็ได้ แล้วก็แบกมันกลับมาที่ The Authority แล้วค่อยฆ่าค่ะ การฆ่าในน้ำอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ไกลจากเมืองเกินไปมันจะไม่นับให้ค่ะ Dance on top of different sentinel heads at the Sentinel Graveyard เราจะต้องไปเต้นที่หัวของ Sentinel นะคะ ที่จุดที่เรียกว่า Sentinel Graveyard กันค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่อยู่ไม่ไกลจาก The Authority หรือว่าจากเกาะกลางนั่นเอง เวลาที่เรามองลงมามันก็จะเป็นหุ่นตัวใหญ่ๆนะคะ ที่นอนตายอยู่ ทริคการทำนะคะ ก็ให้บินไปยังตัวที่อยู่บนที่สุดนะคะ แล้วก็ไปลงตรงหัวมันเลย ถ้าเกิดว่าเราไปเต้นที่จุดอื่นที่ไม่ใช่หัวเนี่ย แบบใต้หัวนะคะ มันก็จะไม่นับ จะต้องเป็นบนหัวเท่านั้นนะคะ ใช้อีโมดอะไรก็ได้ค่ะ เราจะต้องทำจำนวนทั้งหมด สาม ตัวค่ะ ที่ทรายบอกว่าต้องเต้นบนหัวนะคะ ก็คือต้องเป็นบนหัวจริงๆ ถ้าเราไปอยู่ตรงหัวแต่ว่าไม่ได้ยืนข้างบนนะคะ มันก็จะไม่นับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็ไม่ขึ้นให้ ทรายจะต้องขึ้นไปข้างบนเจ้าหัวหุ่นก่อน ต้องบิวขึ้นไปนะคะ ขึ้น ขึ้น เร็วขึ้น โอเค พอขึ้นมาแล้วกดเต้นมันถึงจะขึ้นให้ค่ะ ตัวที่สอง และตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะต้องเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวทรายจะปีนขึ้นไป เพื่อนๆพยายามทำให้จบในตาเดียวกันนะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่ต้องมาคอยจำว่าอันนี้ทำไปหรือยัง ตัวนี้เราไปเต้นหรือยังให้เสียเวลานะคะ แหม มีการ มีกล่องที่หัวด้วย เรียบร้อยค่ะ สามตัว จิ๊บจิ๊บ อันนี้ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แล้วเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายทางใดทางหนึ่งนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยการไปที่ Item Shop ใน Fortnite นะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ดูที่ขวาล่างจะมีคำว่า Support a Creator จากนั้นก็พิมพ์ Creator Code ของทราย Beauty and the Bed นะคะ แล้วก็กด Accept ไปค่ะ พอกดแล้วนะคะ ทางด้านขวามันก็จะขึ้นว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนที่จะซื้อ skin หรือซื้อของนะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ เพื่อนๆได้ของทรายก็ได้ค่าขนมค่ะ เรามากันครึ่งทางแล้วนะคะ ในข้อนี้ Destroy boats at Craggy Cliff เราจะต้องไปทำลายเรือจำนวนทั้งหมด เจ็ด ลำที่เมือง Craggy Cliff กัน เมืองนี้นะคะก็จะอยู่ทางด้านบนของแผนที่ เวลาที่เพื่อนๆมาแล้วเนี่ย ทรายแนะนำให้ไปตรงชายหาดนะคะ ตรงชายหาดเนี่ยจะมีเรืออย่างน้อย สาม ลำให้เราทำลายค่ะ ถ้าไม่มีใครกวนเลยเนี่ย เพื่อนๆสามารถได้ตรงนี้ สาม ลำฟรีๆเลยนะคะ นี่นะคะ ทุบเรือไม้ต้องเป็นเรือไม้นะคะ ไม่ใช่เรือที่เราใช้ขับนะคะ หรือจะเป็นเรือลำใหญ่นี้ก็ได้นับเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเป็นเรือยนต์ไม่นับนะคะ อย่าลืม Bounce on different dog toys at the Ant Manor เราจะต้องไปกระโดดที่ของเล่นของน้องหมาที่ไม่ซ้ำกันจำนวนทั้งหมด สี่ ที่ค่ะ Ant Manor เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวาบนของเมือง Holly Hedge หรือว่าทางด้านล่างของ Sweaty Sands มันเป็นเมืองที่เวลาเราเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกเหมือนว่าเรากลายเป็นมดนั่นเอง จริงๆจะเรียกเมืองก็ไม่ถูกนะ เพราะว่ามันเป็นแค่จุดเล็กๆบนแผนที่ที่มันไม่มีชื่อด้วยซ้ำนะคะ จริงๆมันไม่ใช่เมืองเนาะ มันเป็นแลนด์มาร์กนะคะ ก็เวลาที่มาแล้วให้เพื่อนๆมองดูว่าอันไหนที่มันน่าจะเป็นของเล่นของน้องหมานะคะ ก็ให้เราไปกระโดดนะคะ ทรายเจอไอ้สี่เหลี่ยมนี้แล้วไปกระโดดตึ๊ด ไม่ใช่นะคะ อันนี้มันเป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าอันข้างหน้านี้ใช่แน่นอนค่ะ เดี๋ยวนะ ขอเปิดกล่องก่อน เอาล่ะ กระโดดหนึ่งที่ นี่นะคะ ขึ้นแล้ว แล้วก็เจอลูกบอลนะคะ ก็กระโดดทับลูกบอลได้เลย นี่นะคะ อันที่สอง แล้วทรายก็ไปเดินวนหลังบ้าน คิดว่าหลังบ้านมันจะมีจริงๆไม่มีนะคะ มันอยู่ข้างล่างบ้านนะคะ อันนี้คือชามนะคะ <laughs> ไม่ต้องกระโดดนะ เพราะว่าชามมันไม่มีของ นี่ค่ะ อ่า อันที่สามค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายอยู่ในนี้ค่ะ เป็นลูกเทนนิสตกลงมาแล้วก็ได้เลย นี่ค่ะ เรียบร้อย quest เสร็จแล้ว Ride a motorboat under different colored steel bridges เราจะต้องขับเรือยนต์ไปลอดสะพานเหล็กที่เป็นสีๆจำนวนทั้งหมด สาม ที่ ทริคการทำนะคะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆไปหาเรือยนต์ก่อน ตอนนี้ก็เน้นขับเรือไปเลยไม่ต้องทำอย่างอื่นทำให้ครบ สาม ที่ค่ะ ให้โฟกัสที่เมือง Doom's Domain ก่อนนะคะ เพราะว่าทางด้านล่างของเมืองแล้วก็ทางด้านขวาของเมืองเนี่ยจะมีสะพานที่เป็นสีอยู่จำนวน สอง แห่งเลยนะคะ ทรายอะเริ่มจากการที่ไปเอาเรือที่เมือง Classic Cliff ก่อน จากนั้นก็ไปลอด เอ่อ สะพานที่อยู่ทางด้านขวาของเมืองนะคะ เพราะว่ามันเป็นทางผ่านพอดี แล้วก็ลงมาทางด้านล่างของเมืองที่เป็นสะพานแดง พอสะพานแดงเสร็จแล้วทรายก็ย้อนไปนะคะ ขับกลับมา อุ๊ย แต่ว่าโชคดีนะคะ เจอลามะ ขอเก็บของก่อน พอเสร็จแล้วนะคะ ทรายก็จะขับย้อนกลับมา แล้วก็จะไปทางด้านขวาเลยนะคะ ที่เมือง Frenzy Farm ค่ะ ทางด้านขวาล่างของเมืองนี้นะคะ มันก็จะมีสะพานเขียวอยู่ค่ะ ก็จะเป็นจุดสุดท้ายของเรา จริงๆก็ไม่ต้องทำตามทรายก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าสะดวกทางเมืองไหนมากกว่าก็ไปทางนั้นก็ได้ แต่ว่าของทรายพอดีวงมันชิลๆอะค่ะ ฝั่งนี้ บางคนอาจจะไกลก็อาจจะไปทำทางด้านขวาของแมปหรือว่าทางด้านล่างก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆ Search Shield Chest Inside Quinjet ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายที่เป็นแบบ Co-op ด้วยนะคะ สามารถให้เพื่อนๆช่วยกันได้ วิธีการทำนะคะ เราจะต้องไปเปิดกล่องที่ชื่อว่า Shield Chest ที่มันอยู่ด้านในยาน Quinjet ค่ะ จำนวนทั้งหมด เจ็ด กล่อง ที่ยากก็คือว่าไอ้ Shield Chest เนี่ยมันมีอยู่แค่กล่องเดียวต่อที่หนึ่งนะคะ ดังนั้นก็จะต้องมีการแย่งชิงกันอย่างแน่นอน แล้วก็จุดที่ยานตกเนี่ย แมปหนึ่งมันก็มีประมาณ สามสี่ ที่ใช่ไหมคะ เวลาที่เราทำมันก็จะค่อนข้างยาก มันเลยมาเป็นแบบ co-op ทรายแนะนำนะคะ ให้แยกกันทำ สมมติว่าไปกับเพื่อน สาม คนใช่ไหมคะ ลงคนละที่เลยค่ะ แล้วก็ช่วยกันเปิด เวลาที่มาที่ยานนะคะ ไม่ต้องฟาร์มของ ไม่ต้องฟาร์มอาวุธ เพราะว่าเราจะไม่ใช้นะคะ เจ้าพวก เอ่อ Stark Robot เนี่ย มันจะไม่ยิงเราตอนที่เราลอยอยู่บนพื้น ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าตอนที่เรายังบินอยู่นะคะ มันจะเริ่มยิงเราก็ต่อเมื่อเท้าเราถึง ถึงพื้น พอเท้าเราถึงพื้นปุ๊บก็เปิดเลยนะคะ ตอนนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าวัดใจนิดนึง ถ้าเกิดว่าโดนยิงตั้งแต่ตอนแรกก็อาจจะเปิดไม่ทัน แต่ว่าทรายว่าเปิดทันนะ เพราะว่าเวลาแบบมันแค่แป๊บเดียวเองอะ น่าจะแบบอาจจะโดน สองสาม ลูกอะไรแบบ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวทรายทำให้ดูอีกทีนะคะว่า ทริคการทำแบบที่ลงมาเปิดเลย ไม่ต้องฟาร์มของ ไม่ต้องไปยิงสู้กับใครเนี่ย มัน work ขนาดไหน เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด Beauty and the Bed ก่อนซื้อสินค้าทุกครั้งในร้านค้า ได้ทั้งในโหมด Save the World และ Battle Royale เลย หรือว่าถ้าอยากจะสนับสนุนกันผ่านช่องทางอื่นก็มี PayPal นะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างของคลิปและ True Money สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านขวาของจอได้เลย ตอนนี้มีคนแปลกหน้าหนึ่งคนที่เดินตามมาทุบทรายนะคะ คงจะหมั่นไส้ คนนี้น่าจะคิดเหมือนกับทรายที่ว่าแบบเออลงมาเปิดก่อนเลยดีกว่า ต่อให้โดนยิงตายก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าพอดีเขา มาทีหลังทรายนะ แค่แป๊บเดียวเองอะเห็นไหมคะ ทริคนี้ work มากๆ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ขอให้เพื่อนๆ สนุกกับการเล่น Fortnite ทรายไปก่อน สวัสดีค่ะ